Hi วันนี้เรามาอยู่กับ Identity V อีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นสาวน้อยกัน เออ คือเรารู้สึกว่าสาวน้อยมันน่ารักนะ อืม น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้า เอาอีสี หน้าขาวมาเชียวละไอ้ ไม่ต้องมาแพ้แว่แถวนี้ก็ได้นะยะหล่อน เชิญกลับที่นั่งจ้า ไม่มีใครเชิญ เออ ไม่ได้ทำคลิปแบบนานนะ อืม เป็นเดือน เป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นเขาจะแบบลงทุกอาทิตย์ใช่ไหม อันนี้ลงเดือนทีละคลิป อ่ะ เริ่ม ไม่มีเพื่อนหรอ อยู่ห่างไกลแสนไกล แต่ไม่เป็นไร เราโอเค ไม่มีเครื่องหรอแถวนี้ อ๋อ นั่น นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว อืม sorry sorry <laughs> ไม่เห็นจริงๆ อ๋อ เป็นแมรี่ เจ๊คอขาดนี่เอง เจ๊ไม่มีหัว เจ๊หัวขาด เอ้า สวัสดีจ้า อ่ะ ขอขี่คอ อ่ะ เราจะมาเป็นคู่กรรมนะคะในเวลานี้ ขี่คอไปเลย เพราะว่าทำไมคะ ขี้เกียจ เอ้า เพื่อนล้มแล้วไปช่วยเพื่อนหน่อย ใครก็ได้ไปช่วยเพื่อนปะ แกไปนะ ฉันไม่ไป <laughs> ฉันไม่ไปจ้า ฉันจะอยู่นี่ ฉันจะปั่นจ้า เรามันสายปั่นอยู่แล้ว ปั่นไฟ อืม ปั่นกันเอง แล้วมันก็เล็งฉันเนี่ย อีเจ๊ อย่าเล็งฉันเลย หนูมันก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังปั่นไฟไม่ต้องมาเล็งหนูก็ได้ค่ะเจ๊ ช่วยได้เปล่าเพื่อน โอ้ย โอ้ย วิญญาณเจ๊ก็อยู่นี่แหละ เออ เลิศ อ่ะ ช่วยได้ เราก็ปั่นต่อสิ อืม แล้วเราจะเสร็จยัง เสร็จยัง เสร็จแล้ว แล้วเราก็ อ่ะ วาร์ปไปหานักโทษ ชิวๆ อะเต้ตัวเอง ขอขี่คอหน่อย เออ จะได้ปั่นไวๆไง ปั่นไวๆแล้วรีบไปช่วยเพื่อน เอ้า เพื่อนล้มเหรอ เพิ่งเห็น เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเพื่อนแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะ ให้ไปไหม ไปดีกว่า เออ ไม่อยู่ละ แกมีหน้าที่ปั่น แกก็ต้องปั่น ส่วนฉันมีหน้าที่วิ่งฮิวค่ะ น่าจะเอาหมอมาเนาะ เออ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าเราอยากเล่นสาวน้อยไง อืม มาแล้วจ้า อืม นักบินจะขิดหรือยัง คือเขาจะตายหรือยัง ห้อยแล้วนะ ห้อยหัวแล้วนะ คุณพี่ อ่ะ เดี๋ยวไปช่วยละกัน อืม อยู่ไหนอะอยู่ตรงอ๋ออ๋ออ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่รู้ อยู่ตรงนั้นไง ไปดีปะ เพื่อนอยู่เยอะนะ ไปดีกว่า ไปถึงไปปั่นเหรอเฮ้อไปช่วย ไปป่วนนั่นแหละ เอาง่ายๆ มาแล้วจ้า เดี๋ยวเราบล็อกเราจะ อืม ก็โอเค อืม ตีเราเราก็โอเค ตามมาไหม จะตามมาไหมนะอีเจ อีเจตามไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ตามนี่นะ หนีละจ้าบาย ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เพื่อนค่ะ ขออยู่ด้วยได้ไหม ใครก็ได้ หิวให้ฉันทีจ้า เออ เอ้า โอ้คุณพี่ หิวให้หนูหน่อยค่ะ คุณพี่ขา ขอบคุณค่ะ เออ แล้วเขาไปตามใครต่อนะ เวลาเปลี่ยนเป้าหมาย เอ้า บอกแม่มาสิมาหาเฮาติ นักบินรอดไหม คือไปช่วยแบบนั้นเพื่อนกรูกันขนาดนั้นก็ก็น่าจะรอดอยู่นะ ไม่รอดหรอก เออ พูดไปงั้นแหละ <laughs> รอดอะไร เอาอะไรมารอด ห้อยหัวบินแล้วนะ บินแล้วจ้า บายจ้า เจอกันโลกหน้า โอ้ตายละ ปั่นๆไปนะคะลุง เขาจะไปหาใครต่อหาเราปะ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ เอ้า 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 เห็นด้วยเหรอ เอ้า คือ อีนี่คือยังยืนงงอยู่เลยว่ามันมาตอนไหน ไปเลย เออ ไม่ใช่หนีพ้นแล้วหรอ ไม่เห็นแล้วอ่ะ หนีพ้นแล้วมั้ง เอ้า ไม่พอแล้วฉันมาลงอะไรตรงนี้ ช่วยด้วย อีเจ๊แกอยู่ไหน จะเอ๋ ไม่ไปหรอก ใครจะไปอ่ะ ไม่ไปอ่ะ เอ้า อ๋อ ชีเห็นนักมายากล ก็ว่าอยู่ เดี๋ยวเราไปช่วยนะ อยู่อย่างนั้นแหละ เอิ่ม ย่องแป๊บ ย่องแป๊บ มาแล้ว มาแล้ว จะเอ๋จะเอ๋ตีไหมตีไหมตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยเออ ไป ตัวใครตัวมันจ้าไม่อยู่แล้วจ้าไปจ้า สาวน้อยเจ็บค่ะใครก็ได้ช่วยสาวน้อยที Help me help me please ฉันจะไปหาพี่นักโทษดีกว่า พี่แกอยู่ไหนอะ รู้แล้วพูล่าอยู่ใกล้ๆถ้าพูล่าอยู่ใกล้ฉันฉันก็ เออ อืม เดี๋ยวเราไปช่วยนะแต่เราขอฮิวก่อน พี่ขา พี่ขา ฮิวหนูที ฉันรู้ว่าพี่แกต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่า พี่แกไม่น่าไปไหนหรอกเพราะว่าปั่นทิ้งไว้เยอะแล้ว เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยนะมายากลจะตายแล้วเพื่อนจะตายแล้วอ่ะเร็วๆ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 อ่ะไปละ เราวิ่งมาแล้ว ไม่น่าจะทันอะคิดว่าไม่ไม่ทันอะเออ เราเราคิดว่าเราไม่ทันแต่ว่าเราก็วิ่งไปก่อนไงให้เพื่อนดีใจว่าเออเรากำลังไปช่วยนะเพื่อนเห็นเงาเราอะไรเงี้ย อ่ะ ลาละ โลกใบนี้ ฉันว่ามันน่าจะตามหาฉันต่อแน่ๆเลยอะ น่าจะเป็นฉันใช่ไหม ฉันปะ เอ้า อีเจ๊อยู่ไหนอะ อ่ะเรียบแล้วอีกาก็ขึ้นหัวดิฉันเรียบร้อยแล้วจ้า อย่ามายุ่งกับฉันนะ ปั่นแป๊บ เขาจะไปเอานักโทษไหมหรือเขาจะมาเอาเรา ไม่ก็ไม่ค่อยป๊อตเท่าไหร่หรอกนะแต่ขอหลบไว้ก่อน เพราะว่าจุกไม่เก่ง จะมาไหมอะ ไม่มาก็ปั่นค่ะ นี่เครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะ เขาไปไล่กันอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นอยู่อยู่แต่ผู้ กะหืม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  ไม่หืม ยืย ไม่อยู่แล้ว อีเจ อย่ามาตีหนูเลย โอ้โหมันบิงมาตีฉันเลย คุณพระคุณเจ้า จะเอาอะไรฉันขนาดนั้นจ๊ะ อืม ก็บอกว่าจุกไม่เก่งไม่ต้องมายุ่ง วิ่งแบบไม่คิดหน้าคิดหลังวิ่งแบบไม่ดูหลังด้วยนาทีนี้ จะมาไหมยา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 เอ้ย ไม่เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณพระคุณเจ้านะโมตัสสะมากเมื่อกี้ โดนไหมไม่โดนไม่โดนหรอก อันนี้แน่ไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน แต่ฉันจุกไม่เก่ง เราไม่ต้องมาตีฉันแล้ว ค่อยเปิด อืม เออ <laughs> เอ้า คุณพี่ ก็ไม่บอกกันหน่อยเนาะว่า มีเครื่องเสร็จแล้วอ่ะ ก็ไม่บอกกันเลยอะ <laughs> อย่า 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 เออ <laughs> อีเจ๊ ปล่อยไปเถอะ โอ๊ย ให้รอดสักคนก็ไม่ได้หรอ รอดสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยได้ไหม ขอสักคนหนึ่งได้ไหมเจ๊ แล้วเขาวิ่งกันไปตรงไหนกันนะ คุณพี่ อย่าวิ่งมาทางนี้ค่ะ อย่าวิ่งมาทางนี้ ไม่ค่ะ อะฮะ มันช็อตใครวะเมื่อกี้ อย่าวิ่งมาทางนี้ค่ะ วิ่งไปที่อื่น อย่ามาทางนี้ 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 ก็บอกว่าอย่ามาทางนี้ เออ ทำไมพี่ไม่ฟังหนูเลยคะ อืม ยอมก็ได้ ไปละ ไม่อยู่แล้วจ้า ทำไมคุณพี่ไม่ฟังหนูเมื่อกี้ จบแล้วค่ะ แพ้ค่ะ ไม่อยู่ค่ะ บายจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย